สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะสำหรับโลกโซเชียลที่ ไร้พรมแดนที่แนนไม่รู้จักไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยพบหน้าหรืออาจจะเคยพบกันนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่ <laughs> ที่อะไรดีอ่ะ เออเป็นจุดเริ่มต้นละกันของของการทำงานของการทำงาน มันน่าจะเป็นรายได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็ คลิปนี้นะคะ เรา <laughs> ถ้าเราถ้าเราไม่รู้จักเริ่มใช่ไหมคะ เราก็จะไปต่อไม่ได้ วันนี้แนนต้องเริ่มแล้วแหละ ต้องเริ่มที่จะ กล้าแสดงออก แล้วแหละเนาะ <laughs> เออ เริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวไป โอเค เริ่มจากอันนี้ละกัน รีวิวของ รีวิวสินค้า อันนี้ไม่มีค่าโฆษณานะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่มาจาก มาจากความเชื่อของตัวเอง คือว่านี่ค่ะ ด้วยความที่บ้านมันไม่สะอาดใช่ไหม แล้วเราอยากทำความสะอาดบ้าน แนนก็ ไปไปคนไปค้นพบเจอเจ้านี่ เจ้านี่ เจ้านี่ เจ้านี่เขาเรียกว่าเครื่องสตรีมมิ่งนะคะ เครื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ hand hand handy handy stream handy stream นะคะ มันเป็นการทำความสะอาดด้วยไอนะด้วย เอ่อ ไอน้ำนะคะ ที่เป็นที่มีความร้อนสูง มันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และมันก็สามารถที่จะ <coughs> แล้วมันก็สามารถที่จะ ทำความสะอาดด้วย ทำความสะอาดด้วยฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วย เออ แล้วมันก็ อืม ไม่ต้องใช้แรงงานคนอะ คือซื้อมาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
นอกจากสตูดิโอ
ซื้อจากไหน ซื้อจาก Lazada
ผมทำงานเป็นเซลล์
เราต้องพูดทุกอย่างนะคะ ว่ามันเป็นอะไรที่มา ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
วันละ
ใช่ไหมการเล่าเรื่องมันต้องเป็นแบบนั้น
วันหยุด ด้วยนะครับ
ก็จะพยายามนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจให้ได้
Wi-Fi ให้พร้อม Extender Cross
ซึ่ง
สามารถเป็น
ไม่เคยทำได้สักที <laughs> เดี๋ยวไม่จบ เดี๋ยวไม่จบ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปหมดแล้ว เดี๋ยวแม่งต่อไม่ได้ โอเค
ไหลไปด้วยกันตลอดไม่ว่าจะไป
เครื่องมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มีใบ มีใบรับประกันมาให้ด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวกรอกแล้วก็ส่งไปทีหลังละกันนะ
ตัวเลยครับ
ค่อยมาเรียนรู้กันทีหลังเรื่องนั้น เอา เอาตัวเครื่องก่อนละกัน
สบายเลยครับ นื่องจากว่าเขายกสูงขึ้นด้วยนะครับมีไฟ
ตัวเครื่องมันเป็นแบบนี้
แล้วก็นี่
นี่ค่ะ
แล้วที่
หน้าตามันเป็นแบบนี้เจ้านี่มันสามารถทำความสะอาดได้แบบหลากหลาย
พื้นตลอดทางเลยครับ ไวเทอร์ว่า
หลากหลายมากๆ
เรส
เป็นไม้ถูพื้นก็ได้ ทำความสะอาดพรมก็ได้ ทำความสะอาด
คอร์ส
ได้หมดอะสัพเพเหระที่นอน
ขยายได้
ที่นอนหมอนมุ้ง แอร์ตู้เย็น หรือว่าโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ได้ ยกเว้นทำความสะอาดร่างกาย เพราะว่ามันมีมันความร้อนมันอุณหภูมิสูงมาก ถ้าหากว่าโดนผิวหนัง อาจจะทำให้เป็นแผลพุพอง <laughs> เพราะว่ามันร้อน เพราะว่ามันร้อน แต่ไม่รู้มันร้อนจริงหรือเปล่านะ มันอาจจะเสียบปลั๊กแล้วแม่งไม่ไม่ไม่ติด <laughs> หรือว่าใช้ไม่ได้ก็ได้ อันนั้นก็ต้องส่งให้ Lazada รับผิดชอบไปนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ต้องต้องเป็นเป็นอารมณ์เป็นเดือดเป็นร้อน มันมันไม่ใช่ความโง่ หรือว่ามันไม่ใช่ความฉลาดอะ เพียงแค่ มันยังใช้ไม่ได้ เราก็เลยยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันว่ามันมีประสิทธิภาพได้ขนาดนั้นหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้คือมันสามารถทำได้ทุกอย่างจริง ทำความสะอาดได้ทุกอย่างจริงๆ อันนี้นะคะ น่าจะ นี่ต้องต่อต้องต่อแบบนี้ เขินอายมาก ขี้อายค่ะ ปกติแล้ว ถ้าเห็นถ้าเห็นแบบว่าแสดงออกแบบ แรดๆ <laughs> หรือว่ากล้าแสดงออกภายนอกก็คือ เออ มันต้องทำอะ <laughs> มันมันจะได้ไม่ขี้อายไงใช่ปะ มันต้องยังไงดีล่ะ เราต้องเติมน้ำก่อนไหม มันมีอุปกรณ์มาให้ หลายอย่าง มันมีถุงใส่มาให้ด้วยนะ อ่านคู่มือสิ อีโง่นี่